ที่นี่มีแท่นเดียวครับอีกแท่นหนึ่งยังไม่
สวัสดีครับผมมโนกนขคครับ วันนี้มา
มีแท่นใหญ่แท่นหนึ่งแล้วน้ำมันออก
ที่นครปฐมนะ มาดูแหล่งน้ำมัน
รถรถรถสิบล้อออกไปมันกี่คัน
แหล่งน้ำมันที่
แล้วที่ขุดมามัน
เขาเรียกทุ่ง
ที่แท่นอะไร
ทุ่งขี้นกฮะ
เป็นของอะไรแพนโอเรียน
กำลังขุดเจาะ
เฮ้ยแพนโอเรียนได้เยอะนะที่นี่เป็นของแพนโอเรียน
ครับ
แพนโอเรียนแล้วขุดได้ประมาณสี่ปี แต่ว่าปริมาณเนี่ยเจ้าที่ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่นะฮะประมาณเท่าไหร่มีแท่นใหญ่หนึ่งแท่น แท่นใหญ่หนึ่งแท่นใช่ไหมแล้วแท่นเล็กหนึ่งแท่นแล้วที่กำลังกำลังตั้งแท่นอะไรอ่ะตัวใหญ่นั่นคืออะไร
แท่นเจาะครับ
แท่นเจาะใช่ไหมคือแท่นใหญ่หนึ่งแท่นแท่นเล็กหนึ่งแท่น ปริมาณไม่รู้แล้วรถสิบล้อออกประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้มันอยู่ที่ฝ่ายผลิตเขาครับ
ไม่ไม่คุณคุณลุงที่เป็นยามเนี่ยเห็นรถสิบล้อออกวันประมาณกี่คัน
ก็มีแต่รถเพื่อเอาน้ำครับ
รถน้ำ
วันไม่เกินสองเที่ยวสามเที่ยว
รถรถน้ำมันที่ออก
รถน้ำมันอ่ะรถน้ำมันไม่มีออกฮะ
อ๋อประมาณวันละบางทีก็ไม่มาเว้นวันเหมือนกัน
วันเว้นวันเหมือนกัน
ครับ
วันละเที่ยว
ครับ
ก็คือรถสิบล้อประมาณหมื่นลิตรก็แสดงปริมาณไม่มาก
ครับ
แล้วในกำแพงแสนนี่มีกี่มีกี่จังหวัดมีกี่หลุม
เพิ่งขุด
มีที่นี่และที่ไหนอีกนะ
ก็มีที่หนองเขมรแล้วก็ที่
ที่ไหนนะหนองเขมร
ครับแล้วก็หนองกลาง
หนองเขมรหนองกลาง เอ๊ะถามมอเตอร์ไซค์เรามาดิ หนองเขมรหนองกลางเดี๋ยวให้ถามเนี่ย ทั้งอำเภอมีสามที่ฮะ ที่นี่เราเรียกว่าอะไรฮะที่นี่เรียกว่าตำบลอะไรนะ
อันนี้รางวิกุลครับ
ตั้ง
ตำบลลางพิกุล
กลางพิกุล
อำเภอกำแพงแสนป่ะ
กำแพงแสน
ลางพิกุลกำแพงแสนแล้วมีที่ที่สองคือ
หนองกลาง
หนองกลาง
หนองกลางก็กำแพงแสนเหมือนกันครับ
หนองกลางกำแพงแสน
ครับก็หนองเขมรก็กำแพงแสน
หนองเขมร หนองกลางมีอีกที่หนึ่งหนองเขมรที่หนึ่ง รู้จักเปล่า เอาเอาไปหนองกลางหนองกลางรู้ใช่ไหม โอเค ที่นี่ขุดมาสี่ปี
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขุดมาสี่ปีแล้วก็ปริมาณไม่มาก ประมาณมากหนองกลางหนองเขมร
อันนี้หลุมใหม่
แล้วในกำแพงแสนนี่มีในทั้งจังหวัดนครปฐมนี่มีกี่อำเภอ
ที่อำเภอเดียวครับที่ครับ
กำแพงแสน อ๋อแสดงปริมาณไม่มาก ปริมาณที่นี่ไม่มากเขาบอก ประมาณวันละหนึ่งคันรถแล้วก็บางทีก็เว้น ไม่ไม่ทุกวัน มีหนองกลางหนองเขมรเดี๋ยวเราจะไปดูหนองกลางหนองเขมรอันนี้เขาเบื้องต้นเรามาเยี่ยมชมไม่เฉยคือเราคือเราจะสำรวจดูว่าแหล่งน้ำมันบนบกเรามันมีมากน้อยแค่ไหนแค่นี้แค่นี้
อันนี้อันนี้เป็นแท่นสำรวจเจาะครับปิโตรเลียม
ยังสำรวจอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้ผลิต
อืม
ยังครับ
อ๋อ
อ๋อสำรวจอยู่พี่
ถ้าถ้าถ้าผลิตแล้วจะเป็นตัวโยก
อ๋อ
อ๋อนี่เพิ่งสำรวจและเจาะแท่นนี้เพิ่งสำรวจเจาะสำรวจมาสี่ปี สี่ปีเนี่ยสำรวจเนี่ย
เจาะครับ
เจาะเนี่ยสี่ปีแล้ว
ที่ที่ผลิตอะสี่ปีแล้วครับ
อ๋อผลิตมาสี่ปี
คือบ่อหนึ่งอะมันจะมีอยู่หลาย location ครับ
บ่อหนึ่งหลาย location
อ่าอย่างกับบ่อเนี้ยมันจะมีอยู่สี่ location
อืมอืม
ที่ผลิตอยู่มีสาม location ครับ
ผลิตสาม location
ครับที่สำรวจกำลังเจาะอยู่นี่หนึ่ง location
ไอ้ที่เห็นโดโดนี่คือกำลังสำรวจ
ครับสำรวจแล้วก็เจาะครับ
ไอ้ที่ผลิตแล้วล่ะ
ตรงหัวโยกอ่ะ
ผลิตแล้วก็ตัวตัวโยกอะครับ
ไอ้ตัวโยกคือขณะนี้โยกอยู่สามตัว
หัวโยก
สองครับ
โยกสอง
แล้วก็ใช้เป็นปั๊ม submerse ตวงครับ
อ๋อ ปั๊ม submerse คือตัวเล็กกว่า
ปั๊ม submerse จะเป็นคล้ายๆกับปั๊มน้ำดูดบาดาล
อ๋อขณะนี้กำลังสำรวจหนึ่ง
ครับ
เจาะสอง
ครับ
อ๋อเฮ้ยแต่กำลังผลิตน่าจะรู้นะคุณไม่รู้อ่ะประมาณเท่าไหร่สต็อกนี่กี่
คนละแผนกพี่เพราะว่าเขาจะ
ไม่รู้นะ
คนละแผนกอันนี้ของ
มีแผนกเออ
ไม่รู้แหละ
store ครับ
คนละแผนก
store โอเค
store เคยเบิกเบิกของรับของอย่างเดียวครับ
แผนก
เฮ้ยแล้วไอ้หนูสิบล้อเนี่ยขนน้ำมันออกไปวันละกี่เที่ยว
ไม่รู้ว่าผมดูแลเรื่องน้ำเลยดูแลเรื่องน้ำก็ดูน้ำ
ครับ
ลุงเดี๋ยวผมเข้าไปเอาของหน่อย
โอเคขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณมากพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจ้าที่เข้ามาแล้วทางโน้น
อืม